สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอหอชุมคอย อ่าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ วันนี้มาเที่ยวงาน <laughs> หอดูดาวนะครับ วันนี้บอกว่างานดาววิทยาศาสตร์วันสุดท้าย ต้องเดินช้าๆนะ เดินไวนี่มันจะงงๆนิดนึง อืม ประทับใจมากที่ได้มาด้วยตัวเองเลย นี่ถ้ามากับคนอื่นนี้ก็ไม่แน่นะว่าอาจจะสนุกกว่าเดิมก็เป็นได้ อืมเด็กเขาก็ชมชมบรรยากาศ หอคอยที่ แห่งเดียวในจังหวัดโคราชเลยนะครับ ก็ มีที่เดียวในในจะในภาคอีสาน <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าก็อาจจะมีเป็นบางจังหวัดนะครับ กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวกลายเป็นเมืองหลักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าจะส่งไปให้กับคนท่านผู้ชมอะไรทางบ้านนะ <laughs> ก็ ข้อติเสนอแนะอะไรคำติชมอะไรก็ อืมพูดคุยมันได้นะครับ ก็อย่าพูดประเด็นเรื่องการเมืองอะไรครับผมประโยคอะไรอย่างนี้ครับ อย่าอย่าพูดเลยครับก็ <laughs> ว่ามาพูดเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวประวัติศาสตร์อะไรนี่แหละครับ ที่คนส่วนใหญ่อ่ะอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน อ่านี่นะครับบรรยากาศ คน ที่มาชมหอคอยข้างบนนะครับ ก็ เด็กๆก็มาได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นี่แบบโอ้โห ถ้าผ่านไปจะกี่วันสิบปี ร้อยปีนี่โหแทบจะไม่ต่างอะไรกับ สำนวนสุภาษิตอะไรเลยนี่ก็ถึงกับที่เราก็เคยเรียนมาตั้งแต่ตอนสมัยเด็กเลยนะครับ ก็ อืมวันนี้แบบ ถ้าคนมากันเยอะกว่านี้รับรองเลย คงต้องไม่มี อะไรที่เรียกได้ว่า มันน่าประทับใจ ที่มันก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ ก็มุมมองของแต่ละคนนั้นเขาก็อาจจะ พูด อาจทำนองไปว่า จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอะไรให้ได้เป็นจริงนะครับ ก็ เมืองโคราชนี่ก็เป็นเมืองที่อายุนี่ห้าร้อยห้าสิบห้าปีนะครับ ก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดใน โอ้โหไม่ใช่ในประเทศนะครับ ก็ คือเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ใหญ่ที่สุดใน อีสานนะครับ แล้วก็ยังเป็น โอ้โหจังหวัดที่แบบประชากร มากเป็นอันดับที่สองของประเทศรองจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็ โอ้ประชากรในโคราชเนี่ยก็จะมีปรับปรุงกันไป อาจจะเป็นคนในจังหวัดเดียวกัน แต่บางคนก็มาจากอะไรนะครับต่างจังหวัดบ้างกรุงเทพก็ยังมีนะครับโอ้คนต่างชาตินี้ถ้าได้มาที่หอคอย ไอ้ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ดที่โคราชนี้บอกเลยนะครับว่า มันต้องไม่ธรรมดาเลยครับนี่แทบจะไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเลยนะเนี่ยโอ้โหเที่ยวในประเทศนี้บอกเลยนะครับสนุกไม่แพ้กัน แต่เที่ยวต่างประเทศก็ไม่ได้ว่าเลยนะครับก็แต่เรื่องที่ผมได้บรรยายนะครับอาจจะทำให้ใครบางคนนี้แบบบอกเลยว่าอาจจะชื่นชอบมากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำ อืม อ่านี่ผมก็มาคนเดียวนะครับก็ คือบางส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายด้วยตัวเองอาจจะต้องหาแบบ ตากล้องอะไรนะครับหรือไม้เซลฟี่อะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะมาถ่ายรูปอะไรมาเที่ยวงานมาทำธุระอะไรนะครับต้องเตรียมไว้ให้ดีๆเลยถ้าไม่เตรียมไว้นี่บอกเลยนะครับว่า อื้อฮือ คือมันมีอะไรที่แบบ มันลึกลับมากไปกว่าเรื่องที่โหผมกำลังคุยอยู่เลยก็เป็นได้นะครับก็ การบรรยายของผมนี่บอกเลยนะครับว่ามันก็อาจจะมีแบบสะดุดบ้างนิดหน่อยครับมันก็มันก็เหมือนกับเป็นการซ้อมนะครับโหนี่ข้าได้มาคนเดียวมากับ คนรู้จักอะไรกับเพื่อนฝูงอะไรทั้งทั้งหลายคนในครอบครัวอะไรก็มาได้นะครับก็ เอ่อก็การเรื่องการเดินทางนี้ก็มันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะค่าคนที่ไม่มีรถส่วนตัวครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรื่องการเดินทางอะไร ในโคราชครับบอกเลยครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในรอบหลายปีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ตรง อ่าที่ที่ผมกำลังรีวิวก็เนี่ยครับมันก็จะมีบิ๊กซีแล้วก็จะมีอะไร เขาเรียกว่าโอ้โหแบบบ้านเรือนอะไรอาคารนู่นนั่นนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับ แล้วถ้ามองดูไกลๆนะครับฝั่งนู้นเลยครับประมาณ เขาเรียกว่า มันก็เป็นพื้นที่ชำเลยนะครับตรงนู้นก็จะมีโรงแรมอ่า Fortune Hotel นะครับก็ ก็แต่โรงแรมนี้นี่ผมยังไม่เคยได้มาพักเลย แต่เขาก็บอกว่ามันก็มีอยู่ในเป็นบางจังหวัดนะครับโอ้โหแบบนครพนมก็มีด้วยครับก็ อืมนั่นนี่เป็น แยก นครราชสีมานะครับอันนี้ก็เป็นสามแยกครับเมื่อก่อนมันอาจจะเป็น อ่าแยกไฟแดงทั่วๆไปนะครับแต่ตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง ทางลอดอุโมงค์ อ่าแยกอะไรนครราชสีมาเขาบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ จำไม่ทราบว่าเป็นตอนช่วงวันเวลาไหนนะครับอาจจะเป็นสัก ปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวประมาณช่วงปีหน้านี้ก็คงเสร็จอย่างเป็นทางการได้เปิดใช้อย่างเต็มรูปแบบบอกเลยนะครับว่าเขาก็ทำให้ สภาพการจราจรในตัวเมืองโคราชเนี่ย มันก็ดีขึ้นไปเยอะเลยครับมันก็ทำให้แบบเรื่องปัญหาอะไร ความวุ่นวายอะไรแบบมันก็เหมือนกับ บรรยากาศในกรุงเทพนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับอันนี้บรรยากาศที่อ่าโคราชนะครับหรือว่าอาจังหวัดหรือว่านครราชสีมาในปัจจุบันนะครับก็ใครที่เรียกชื่อโคราชหรือนครราชสีมาก็ อ่าก็เรียกตามสบายได้เลยนะครับก็ อืมผมก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่เรียกได้ว่ามันทันสมัยนะครับมือถือก็ก็เก่าอยู่พอสมควรนะครับแต่เรื่องการใช้งานโดยรวมก็ยังใช้ได้ดีนะครับ อืมอันนี้ให้ได้มาดู Terminal ยี่สิบเอ็ดนะครับและนี่อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาบอกว่า สูงมากเลยครับนี่สูงประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรได้เลยครับแต่เห็นเขามีแผนว่า เขาจะสร้างอะไร หอคอยใหม่แต่อันนี้อาจจะเป็น อ่าเอ่อจะเป็นข่าวลืออะไรก็คงประมาณนั้นนะครับอืม แต่ดูแล้วว่า กว่ากว่าจะได้ถ่ายวิดีโอคลิปที่ยาวที่สุดนี้บอกเลยว่าเคยทำมาก่อนหน้านี้มาแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่กว่าแต่ทุกครั้งที่เคยทำมา อ่านี่เป็นอีกฝั่งนึงนะครับเพราะว่าตรงฝั่งที่ผมถ่ายนะครับมันจะเป็นฝั่งตรงที่จะอยู่ใจกลางเมืองโคราชเลยครับแต่ฝั่งตรงนี้จะเป็นฝั่ง เอ่อแล้วเนี่ยครับถนนเนี่ยจะเป็นถนนมิตรภาพ ถนนหมายเลขสองนะครับก็มันจะไป ทั้งขอนแก่นชัยภูมิไปถึงหนองคายเลยครับ เดี๋ยวจะให้นี่มาดูสภาพการจราจรในตอนช่วงเวลานี้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับปีสองห้าหกแปด ก็บอกเลยนะครับว่า
ส่องไปเห็นราวตากผ้าอยู่ตรงไหน
รถก็ ก็รถก็ติดไม่ไม่ไม่แบบคือมันพอเคลื่อนตัวได้นะครับก็ แล้วก็ตรงที่อะไรตรงเกาะกลางอันนี้เนี่ยที่มันมี barrier กั้นนี้คือเขากำลังทำเป็น อะไรทางแยก อ่าอุโมงค์อะไรนะแยกนครราชสีมานะครับ แต่แยกโคราชนี้มันก็อาจจะเป็นชื่อเดียวกันก็ประมาณนั้นนะครับก็ ก็จะมีอาคารใหม่อาคารเก่าบ้านเรือนไม่แน่ใจว่า ถ้าเป็นเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้แทบจะต่างกันอย่างที่เรียกได้ว่า มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ตามยุคสมัยอะไรที่มันก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ โอ้โฮ ใครเคยที่มาเที่ยวที่โคราช อ่า มาทำธุระอะไร หรือจะทำอะไรต่างๆ โอ้โฮ แบบ แบบให้คำติชมอะไรด้วยนะครับ อันนี้คือ เห็นก็มีคนเขารีวิวอะไรเรื่องอะไรนะ อืม ที่เป็นหอคอยอะไร Terminal ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ อื้อฮือ แต่ถ้าคนที่เคยมาเขาก็อยากจะมาอีก แต่ถ้าคนที่เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกับผมเนี่ย บอกเลยว่า อันเนี้ยต้องแนะนำกับคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่า มันก็อาจจะเป็นสายธรรมชาติกับสายอนุรักษ์นี้ มันก็อาจจะไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไรครับ แต่ก็ต้องลองรส อ่า รสชาติใหม่ดู มันก็เหมือนกับเป็นการ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ใครๆก็สามารถที่จะทำได้เป็นของตัวเอง แต่บางทีนี่กว่าจะได้รีวิวเสร็จนี่โอ้โฮ ค่า มือถือนี่เมมเต็มขึ้นมานี่บอกเลยนะครับว่า คงจะต้องได้ซื้อแบตไอ้ที่แฟลชไดรฟ์อะไรลงในคอมนะครับ มันก็ต้องอัปอะไร แต่บอกเลยว่าไฟล์ที่ผมที่ถ่าย อืม วิดีโอคลิปนี้นี่บอกเลยว่าตอนนี้สิบกว่านาทีแล้วนะครับ แต่ที่มันก็เป็นการรีวิวอะไรบรรยายไป มันก็เหมือนกับเป็นการ อะไรนะ เป็นการพากย์ไปนะ แต่เรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันก็ทำได้อะครับ แต่ว่าก็ต้องรู้ว่าอะไรถูกหรือผิดนะครับ คือ มันก็เป็นการ เขาเรียกอะไรว่า มันก็เหมือนกับคนที่เขาก็อาจจะมีมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน อะไรด้วยนะครับ ก็ แต่ตอนนี้คนก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็พอเดินได้นะครับ นี่ถ้าคนเยอะนี่บอกเลยว่าในกรุงเทพก็มีที่ชมหอคอยเหมือนกันครับ แต่ว่า มันก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอาคาร มากกว่านะครับ แต่อะไรตึกใบหยก อ่า แถวประตูน้ำ แล้วก็ตึก อ่า มหานครที่เขตสาทรหรือบางรัก อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยไปมา ไปที่นั่นมาก่อนเลย แล้วก็เห็นว่าบางที่อะเขาน่าจะเก็บค่าเข้าชมอะไร อะไรค่าอะไรชมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าราคาเริ่มอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ เด็กก็ชม หอคอย โคราชนะครับ อื้อฮือ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไร อะไรกับผมไหมก็ไม่ใช่นะครับ ก็ อืม เขาก็มองดูว่าในสิ่งที่ผมกำลังรีวิวนี่ถ่ายวิดีโอเนี่ย มันก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนที่ได้ติดตามอะ คนที่รู้จักอะไรได้ ได้รู้อะไรไปด้วยนะครับ ก็ บางทีอาจจะมีเสียงแทรกอะไรจากคนที่มาชมหอดูคอยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันก็ได้อะไรอรรถรสไปที่อาจจะหาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับ นอกจากว่าต้องมาด้วยตัวเอง คุณก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เป็นจริงได้นะครับ ก็ อืม ถือก็ว่ามันก็เป็นการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเป็นการคลายเครียดหลังจากที่ทำงานมาตลอดทั้งปีนะครับ ก็ แต่แต่โคราชนี่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลนะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลมากจนเกินไปนะครับ ก็ อืม เรื่องการเดินทางบอกเลยว่ามีหลากหลายรูปแบบนะครับ บางคนนี่บอกว่ามารถส่วนตัวนี่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ค่ะ ถ้าคนที่ไม่มีรถส่วนตัวหรือถ้าคนที่มีรถส่วนตัว แต่อยากจะเปลี่ยนมาเป็น นั่งรถสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ อ๋อ เดี๋ยวๆ รถบัสอะไรเนี่ย แล้วก็รถทัวร์อะไร ก็รถไฟนี่มาได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าโคราชนี้มีครบทุกอย่าง แต่ว่ายกเว้นอย่างหนึ่งก็คือสนามบินนะครับ เพราะว่าสนามบินที่โคราชนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาน่าจะปิดให้บริการแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนเมื่อหลายปีก่อนมันเคยมีสายการบินหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่ามันชื่อสายการบินอะไร เพราะมันมีบินจากกรุงเทพมาโคราชได้อีกด้วยนะครับ ก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า Welcome to Sky Lift ทู นะครับ ก็ มันจะเป็นลิฟต์ อ่า ขึ้นลงอ่ะสำหรับคนที่มาชมหอดูคอยนะครับ เนี่ยมีเด็กเล็กๆก็มาด้วยนะครับ โอ้ แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะอะไรกับคนที่มางะมาเที่ยวอะไรหอดูคอยด้วยนะครับ แต่ก็เป็นการพาไปอีก อ่า ช่องทางนึงนะครับ ก็ แต่คลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าอยากจะลง YouTube โอ้ สักครั้งในชีวิตนะครับ แต่บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาแล้ว แต่รายได้อะไร YouTube อะไร โซเชียลอะไร เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กอะไรเนี่ย ผมยังไม่เคยมีได้อะไรหรือไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ก็ผมไม่ได้ลงคลิป YouTube มาเป็นเวลา โอ้ นี่ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่มาช่วงโควิดเลย พอหลังจากนั้นมาเนี่ย ผมก็ไปเที่ยวงานต่างๆ งานนั้นงานนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยได้ถ่ายคลิปที่ยาวนานที่สุดเช่นนี้มาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องการเดินทางอะไรของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ อืม ความแตกต่างอะไร ที่ ที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย อาจจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่มันก็อาจจะไม่แน่นอนอะไรอีกด้วยนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวให้ได้มาดูบรรยากาศที่ อ่า ตัวเมืองโคราชนะครับ ก็ดูแล้วครับว่า ก็ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับ แต่ว่าคือมันมีจังหวัดหนึ่งก็คือขอนแก่นครับ แต่ขอนแก่นนั้นรู้สึกว่าน่าจะใหญ่กว่าโคราชไม่มากครับ แต่ว่าโคราชนี้เขาบอกเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ใหญ่ที่สุดในอีสานแล้วนะครับ ที่ผมได้บอกไปว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่สองของประเทศเลยครับ รองจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ อืม แต่ก็เชื่อเลยว่า หอดูคอย หอ เอ๊ย หอคอยยี่สิบเอ็ด Terminal อ่า โคราชกัน บอกเลยว่า มันมีที่เดียวในโคราชนะครับ ก็ แต่คล้ายๆเหมือนหอดูดาวเหมือนกับที่ในส่วนภูมิภาคเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเหนืออีสานใต้ออกตกนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ แต่หอคอย หอดูคอยก็ อ่า หอคอยอะไรก็เรียกได้เหมือนกันนะครับ แต่ อ่า คือผมก็จะบอกว่า อันนี้ผมอยู่ที่หอคอย อ่า Terminal ยี่สิบเอ็ด อ่า โคราชนะครับ แต่ว่าตึกอาคารนั้นนะครับ อ่า ที่ชี้ไปนะครับ จะเป็น น่าจะเป็นคอนโดนะครับ คอนโด ที่ว่าเพื่อเพิ่งจะสร้างเสร็จไปเมื่อไม่นานนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โรงแรมครับ แต่โรงแรมก็ไม่แน่ครับ แต่ อ่า ตรงส่วนตรงที่มีอะไรนกวิ่งอะไรไป ไป ไป ไปมาเนี่ย เออ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นอุโมงค์แยกโค อ่า คลองราชสีมานะครับ ตอนนี้เนี่ย โอ้โห แบบความคืบหน้านะ ไปได้เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยที่ผมเนี่ยไม่เคยได้รีวิวอะไรที่ยาวนานที่สุดมาก่อนเลย แต่ถ้าได้ลงใน YouTube เนี่ยตั้งใจว่าอยากจะแชร์ให้คนที่ได้เห็นนี้ โอ้โห บอกเลยว่า ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองอะไรเลยนะครับเนี่ย ก็จะพูดถึงแต่อะไรเรื่องประวัติความเป็นมาของโคราชนะครับ แล้วก็หอคอย อ่า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ โอ้โห นี่สติ๊กเกอร์อะไรเขาก็บอกครับว่า Welcome นะครับ ก็ ถือว่าถ้าคนต่างชาติที่ได้มาเที่ยวที่เมืองไทยหรือบ้านเราอะไรเนี่ย เขาก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าประเทศไทยก็คือ Amazing Thailand นะครับ ก็โอ้โห บอกว่าเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ อืม แต่ว่ากว่าจะได้ถ่ายอะไรได้ภาพที่ดีที่สุดที่บอกเลยว่า ถ้าได้ภาพที่มันแย่เนี่ย แล้วเอาไปออกอะไรอากาศนะ คนมองเขาอาจจะมองดูในแง่ลบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือมันก็มีทั้งคนที่ชอบกับคนที่ไม่ชอบนะครับ แต่ในสิ่งที่ผมกำลัง อ่า ถ่ายวิดีโอนะครับ โอ้โห นี่ครับ มีคนเขาก็ชม อะไรนะหอคอยเนี่ยครับโอ้โหกล้องส่องทางไกลครับผมนี่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นกล้องที่ดีที่สุดอยากไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออะไรจะเป็นรุ่น iPhone อะไรจะเป็น Android ใช่ไหมโอ้โหถ้าเป็น Samsung อะไรนี่บอกเลยว่า ถ่ายนี่เป็นสิบเท่าร้อยเท่านี้เนี่ยสูงนี่ไกลนี่ไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าเป็นมือถือที่ดีที่สุด ราคาที่ก็บอกว่า ถ้าเป็นหนักกับเรานี่บอกเลย ครึ่งแสนก็ยัง ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นการดูหมิ่นนะครับก็ อือหือแต่นี่ผมรีวิวไปนะครับก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรเขาก็ต้องคอยดูแลนะครับแต่ว่าคือในสิ่งที่ผมกำลังรีวิวนะครับนี่เนี่ยครับต่างชาติก็มาด้วยนะครับอืม ไม่ทราบเหมือนกันว่ามาจากประเทศอะไรนะครับเออเนี่ยครับ คนต่างชาติกำลัง อะไร มองกล้องส่องทางไกลนะครับบอกเลยว่า มันก็คงต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย เนี่ยครับเจ้าหน้าที่นะครับแต่คงไม่ต้องไป อะไรบรรยายอะไร กับเรื่องนั้นเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าในสิ่งที่ผมบรรยายเนี่ย ผมก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับก็ เนี่ยครับเดินวนไปไม่รู้ว่ากี่สิบรอบแล้วครับนี่บอกเลยว่า อื้อหือได้ดูบรรยากาศไปได้ภาพไปนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกับรายการถ่ายทอดสดเหมือนกับในทีวีในออนไลน์อะไรเลยก็เป็นได้นะครับอือ อ่า ส่วนบรรยากาศอะไรตาม พื้นที่ต่างๆมันก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับก็ อ่าส่วนฝั่งนู้นนะครับก็ อ่าไม่แน่ใจว่าชื่อแยกอะไรนะครับเพราะว่าตรงนั้นเขาทำเป็นอุโมงค์ด้วยเหมือนกันเหมือนกับที่อาอุโมงค์ลอดทางแยกนครราชสีมาตรงนี้เลยนะครับที่อยู่เรียกเลยว่าห่างกันแค่ เส้นยาแดงผ่าแปดนี้ก็ถึงเลยครับ นี่ก็เป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับก็ อืมแต่ว่าเมื่อก่อนนี้แบบโคราชถนนเองก็ ยังเป็นสองเลนนะครับแต่ตอนนี้ขยายเป็นเท่าไหร่สี่เลนหกเลนมีทางคู่ขนานอะไรก็ยังไม่เพียงพอเลยครับถึงกับต้องสร้าง มอเตอร์เวย์ แล้วก็รถไฟความเร็วสูงอะไรอีกแล้วก็ยังมีรถไฟทางคู่อะไรอีกตามมาอีกด้วยนี่บอกเลยว่าโอ้เยอะแยะจะไปถึงไหนกันไหนนี่แบบโอ้โหแบบเรื่องการเดินทางคมนาคมท่องเที่ยวเศรษฐกิจอะไรเรียกได้ว่า มันมันมัน มันมันยิ่งกว่าสุดโต่งเลยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ อืมบอกเลยว่าถ้าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ย เรื่องเรื่องที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเป็นการดูหมิ่นอะไรไหมก็ไม่มีนะครับก็ผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางประการที่ผิดพลาดนะครับ ขอขอโทษทีนะครับก็อันนี้อาจจะเป็นเสียงจากของคนอื่นนะครับแต่บางเพราะว่าไมค์อะไรผมก็ไม่มีเลยนะครับ อืม ก็ อาจจะได้ถ่ายไปอีก สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องตัดคลิปก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ อืม แต่บางทีนี้ถ้าคนอื่นเขามองดูว่าทำไมผมพูดคนเดียวก็อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็เขาก็รู้ว่าว่าถ้าเป็นการ อ่ารีวิวหอคอยโคราชนะครับ ที่มีแห่งเดียวในจังหวัดเลยนะครับโอ้โหขึ้นชื่อเลยว่า ต้องไม่ธรรมดาเลยครับ นี่ไม่เป็นที่สองรองใครอะไรอีกด้วย อืมเนี่ยครับเดินไป อะไรรีวิวไป แต่ก็อาจจะทำให้คนที่เขาได้เห็นนี้แบบ เขาคงจะต้อง บอกอะไร สักอย่างหนึ่งก็เป็นได้นะครับอืมนี่ส่วนด้านหลังนะครับอ่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยคือจะเป็น